มาช่างเอ็น ใส่น้ำทางไหน ใส่น้ำคันไหน เอา ใส่ปะ เนาะ เรียบร้อยครับคันนี้ อันนี้น่าจะเป็นหม้อน้ำสำรองอะไร เนี่ย เมื่อวานเขาทดสอบแล้วแหละ แต่เราไม่ได้อยู่ถ่ายครับ เครื่องเสียงก็โอเคละ จัดเก็บเรียบร้อย เก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ย ระบบดำทดสอบดูกัน ระบบดำไม่มีน้ำมันหยดครับ เงียบ ไม่มีเลย นี่ครับ ดำก็ขนาดประมาณสัก 4 ตันครับ เอ้ย 4 หรือ 6 ตันนะ ใหญ่ขนาดนี้ ประมาณนี้แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ล้ออย่างเท่เลย หกล้อคู่ โอ้ เอาไปขนอ้อยได้เลยนะเนี่ย ใส่แหนบสองชั้นครับ ให้เปิดเครื่องเสียงฟังหน่อย เปิดไม่เป็น
บลูทูธมันก็ขึ้นเลย
โอ้ย เปิดไม่เป็น จอกชิบหายเลยมึงอะ เอา โอ้ ได้วางเครื่องเร็วแต่ว่าคันนี้ โอ้ เครื่องใหม่เอี่ยมอะ 155 ตัวนี้เป็นผงกันสนิมอะ ก็ใช้งานครั้งแรกก็ต้องหยอดเข้าไปครับ ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องใส่แล้ว ถ้าอยากใส่ก็ใส่ได้ครับ นี่วินล่างประมาณสัก 7 นิ้วอะ เทรลเลอร์ช่างเอ็นก็เสร็จแล้วนะ เทรลเลอร์ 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 คันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ คันสีน้ำเงินเนี่ย แต่ผมก็บอกอะไรวางหรือเปล่า โอ้ วางแล้วครับ โอ้ โอ้ เอ๊ะ เรียบร้อยแล้วนี่หว่า เออ เราไม่ได้มาหลายวันนะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ช่างสีไปไหนวะ น่าจะอยู่ข้างหลังนะ ก็ตัวนี้เป็นลูกค้าจะรับไปติดตั้งเองครับเนี่ย คันยกมัน ช่างเอ็น ถ้าเปิดเครื่องเสียงมันต้องบิดกุญแจได้ไหม ตำ เบอร์เพลงจะออกสายเลยอะ ตำ เปิดยังไงวะ เนี่ยโอ้ไม่มีแบตแม่งเอ้ย อะไรอยู่แบตนะวะ เฮ้ยใครขโมยแบตไปไหนช่างเอ็น แบตเตอรี่หาย นี่ว่าจะเปิดเพลงฟังสักหน่อย โอ้นี่ไงปุ่มก็กดปุ่มก็ได้เลย ไม่ต้องเกี่ยวกับกุญแจนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ครับ เป็นเกียร์สายครับ อันนี้ก็จะเป็นคันโยก ดำครับผม ประมาณนี้ปกติเนาะคันโยกดำ ตู้นี่ โอ้โหเห็นดอกสองดอกเล็กๆอย่างเงี้ยโอ้โหเบ็ดหนักๆเลยครับ เบ็ดหนักๆเลยตู้ ไม่มีแบต ใครขโมยแบตวะเฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ข้างหลังมันทำอะไรกัน เดี๋ยวไปดูหน่อย ข้างหลังก็ไม่ได้ทำอะไรครับทำความสะอาดครับผมเก็บเศษเหล็กเศษอะไรใส่ กระบะแล้วจะลากไปขายของเก่าครับ งานก็ วันนี้ฮะก็ จัดแต่งคันสีน้ำเงินนั่นครับเพราะคันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว รอแต่แบตเตอรี่มาครับ เอ้คันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ โคราชหรือเปล่า ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับ นี่ครับของแต่ง กระจกเนี่ยเราจะให้ลูกค้าใส่เองครับ อันนี้ใส่ไปแล้วลมมันจะตีพังครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสอง ข้างละสองตัวครับกระจกมองหลัง มิชลินก็ข้างละสองครับ ไฟ สีอะไรไม่รู้ ไม่มีแบตเปิดให้ดูครับ ที่ลูกค้า FC ถามว่า ทำยังไงถึงจะใส่ เราหกล้อนี้ได้ให้พอดีครับ เราบีบเคสซีครับ บีบฝั่งนี้เข้าบีบฝั่งนั้นเข้า แล้วก็หา ศูนย์หา center ให้มันได้ครับ มันจะได้ ตรงเป๊ะๆปึ๊บ โอ้ไหนนะกดไม่ลงเลย เงินเอียก มาดูเครื่องอีแตนนี่ดีกว่าครับ เอาไฟหน้าตอนนี้ทรงแปลกๆดู อีแต๋นซิ่ง เดี๋ยวคันนี้ทำเสร็จเดี๋ยวจะเอาไปทดสอบขนอ้อยสักเที่ยวหนึ่งอะ ใส่สัก 10 ตันอะ ซิ่งของแท้นั่น นั่นแหละ เบรก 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 แม่ ไอ้หมอนี่ เดี๋ยวไม่มีเบรกละมึง เฮ้ย ช่างเอ็นนั่งแต้มอะไรไม่รู้เนี่ย อุดอีกแล้ว ช่างเอ็นอุดอีกแล้ว ไปหาลูกค้าก่อน ลูกค้า VIP ไง <laughs> รถมันเป็นอะไรเลย มันน่าจะมาเชื่อมอะไรสักอย่าง มันมาติดแอร์หรือเปล่า เออนะ อีแต๋นสมัยโบราณน่ะ นั่นแหละ อีแต๋นของแท้นั่นน่ะ รถพวกนี้ไม่ใช่รถอีแต๋นนี่ แต่งใหม่พวกเนี้ย เชื่อมไหม ใจกล้าหน่อย เออ
สุดยอดเลย
ไม่มีที่เชื่อมเนาะ
เป็นแบบนี้ อ๋อ เนี่ย ตาที่ต้องการ อุ้ย พอดีเลยว่ะ
เออ ก็เจียมาพอดีเนาะ
พวงมาลัย
มันไปดูรถมัน มันเป็นไร มันเป็นเพื่อนช่างต้นเอง อ่ะ เธอแอน แอนเชื่อมซะเลย บะ คันทรงบะ โอ้โห ได้สตาร์ทได้เว้ยเหรอ โอ้ นิ่มๆ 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 สามรอบอะติดเลยอะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย โอ้โห เห็นไหมเมื่อกี้ หมุนสามรอบติดเลยอะ เอา มา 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 เลย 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 โอ้ กระโดด โอ้ โอ้โห โดดเลย หนุน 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 จะได้บะนับยัง ไอ้ห่าง ดับแล้ว
ปีนรองคุยนะแต่ตอนเดินทนลองลง ว่าแล้ว
นาสดิบะตรา
มาตัว ปีนมาเทรน
โอ้โชค
ดาม
โอ้
แท่นดามเลย
โอ้คานแหนบอย่างดี
ดาม
ขันแข็งเนี่ยนี่นะ
เยี่ยม อ่ะเชื่อไปครับ สำหรับเราก็ประมาณนี้กันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ